สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ วันนี้ทาง Huawei นะครับ ได้ส่งจอ Monitor รุ่นใหม่ล่าสุดมาให้ผมรีวิว นี่เลยครับ Huawei MateView ขนาด ยี่สิบแปด นิ้ว ซึ่งเขาเคลมนะครับว่าเป็นจอระดับโปรนะ มืออาชีพเลย ฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเอามาใช้ตัดต่อวิดีโอ งานกราฟิก ตลอดจนเอามาดูหนังดูซีรีส์แบบแสงสีถูกต้องตามต้นฉบับได้ครับ ความพิเศษของมันจะเป็นอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวเรามีรีวิวเจาะลึกให้ดูกันมาเริ่มดูที่ดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ ขนาดหน้าจอนะฮะจะอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสอง นิ้วนะฮะ แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยจะสังเกตว่าเฮ้ยมันมีความแบบไร้ขอบประมาณนึงเลยนะ ซึ่งทาง Huawei เขาเรียกว่า Full View Display เห็นไหม เขาบอกว่าอัตราส่วนนะ Screen to Body Ratio เนี่ยสูงถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเหมือนว่าจอเปลือยๆนะครับลอยอยู่บนอากาศแบบนี้ถือว่าสวยดีอ่ะถัดลงมาดูด้านล่างกันบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นฐานตั้งนะ ทรงสี่เหลี่ยมนะฮะขอบมน วัสดุเนี่ยเขาทำจากอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ครับ แล้วก็มีการพ่นทรายด้วยนะฮะ ถือว่ามีความแข็งแรง แล้วก็รับน้ำหนักได้มาก นี่มาดูตรงกลางตรงนี้บ้างนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ คล้ายๆพวกโลโก้ wireless อยู่ เราสามารถเอามือถือ Huawei นะครับ เปิด เอ็น เอฟ ซี แล้วก็เอามา tap นะครับ หรือว่าตื๊ดนี่แหละตรงนี้นะฮะ ส่งภาพจากโทรศัพท์มือถือ Huawei ขึ้นไปแสดงบนจอ MateView ตัวนี้ได้ครับ เถิบขึ้นมาดูที่คอขาตั้งนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันถูกเจาะเป็นรูเล็กๆเอาไว้หลายพันรูเลยนะ เพราะตรงเนี้ยเป็นที่ติดตั้งของลำโพงนี่เขาให้ลำโพงมาด้วยนะ มีกำลังขับ ห้า วัตต์คูณสองครับ ส่วนรูไมโครโฟนเนี่ยเขาก็มีมาให้ด้วยนะครับ มีสองตำแหน่งด้วยกันคือด้านซ้ายและด้านขวาของตัวฐานตั้งครับ ด้านข้างนะครับมีความบางเพียง เก้าจุดสาม มิลลิเมตรเท่านั้น อันนี้ถือว่าบางเฉียบสวยงามเลยนะ ทีนี้เราพลิกมาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์เรียบๆแบบนี้นะ มีโลโก้ Huawei ผนึกเอาไว้ตรงกลาง ถัดเข้ามานะครับ เราจะเห็นแกนกลางของเขานะครับ โดยตัววัสดุเนี่ยทำจาก stainless steel ซึ่งเราสามารถปรับระดับนะ ตัวจอ Monitor MateView ของเราเนี่ยสูงต่ำขึ้นลงแบบนี้ได้ รวมถึงก้มเงยได้แบบนี้ ให้เหมาะกับสรีระในการรับชมของเราครับ ส่วนช่องต่อเนี่ยเขาก็แอบไว้ที่ด้านข้างกับด้านหลังของคอขาตั้งนะครับ นี่มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เอช ดี เอ็ม ไอ ให้มาหนึ่งช่อง Mini Display Port นะฮะ แล้วก็ ยู เอส บี Type A สอง ช่อง แล้วก็ ยู เอส บี Type C สอง ช่องครับ โดยช่องหนึ่งเนี่ยก็ไว้ใช้จ่ายไฟเข้าตัวจอนะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งเนี่ยเป็นช่องสารพัดประโยชน์เลย เราสามารถเอาพวกโน้ตบุ๊กหรือมือถือของเราเนี่ยมาต่อส่งภาพขึ้นจอได้นะครับ ใช้ถ่ายโอนข้อมูลได้ รวมถึงไว้ใช้พวกชาร์จไฟนะฮะ ชาร์จแบตมือถือหรือโน้ตบุ๊กของเราได้ด้วยนะครับ อยู่ที่กำลังไฟ หกสิบห้า วัตต์ครับ และสุดท้ายก็มีนะฮะแจ็คหูฟัง สามจุดห้า แล้วก็ปุ่ม power อยู่ด้านข้างตรงนี้ครับ ทีนี้หลายท่านคงมีคำถามนะครับว่าพวกปุ่มกดนะฮะในการ setting ค่าต่างๆเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนนี่ทาง Huawei เขาซ่อนไว้ตรงนี้ครับป๊าดนี่ผมเงยขึ้นมาให้ดูนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าแถบ Smart Bar นะครับทำงานโดยระบบสัมผัสนะเราสามารถใช้นิ้วของเรานี่แหละในการสัมผัสแล้วก็ควบคุมได้นี่ผมลองสาธิตให้ดูนะครับลองปาดขวาเพิ่ม volume โอ้นี่เต็มร้อยก็ยังได้นะครับปาดซ้ายซะหน่อยปึ๊บ ลด volume ให้เหลือศูนย์นะฮะแล้วก็เราจะปรับ setting ต่างๆทำยังไงให้เราแตะหนึ่งทีแบบนี้ นี่ครับเราก็ไปสามารถปรับค่าต่างๆได้นะครับอ่ะผมลองปรับพวกโหมดสีให้ดูนะครับอย่าง Color Gamut แบบนี้ กดแตะเข้าไปหนึ่งทีเป็นการ Enter นะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ตามปกติอ่ะผมลองปรับมาเป็นโหมดภาพนะครับที่เป็นมาตรฐานสีนะฮะของโรงภาพยนตร์อย่าง ดี ซี ไอ พี สาม กดเข้าไปหนึ่งทีแบบนี้ ปึ๊บ เมื่อเราปรับเสร็จปุ๊บทำอย่างไรนะครับกด double tap สองทีตึ๊กตึ๊กแบบนี้นะฮะเป็นการ exit ออกมาได้ครับโดยรวมเนี่ยดีไซน์ถือว่าชาญฉลาดดีนะครับแล้วก็งานดีไซน์โดยรวมเนี่ยถือว่าดูสวยแล้วก็ grand เลยถัดมามาดูสเปคหน้าจอกันบ้างนะครับก็ถือว่าจัดเต็มมากเลยในสายนี้อย่างความละเอียดหน้าจอเนี่ยก็จะอยู่ที่ สี่ เค plus นะครับหรือว่า สามแปดสี่ศูนย์ คูณ สองห้าหกศูนย์ พิกเซลในอัตราส่วนแบบพิเศษนะครับ สาม ในแนวกว้างต่อ สอง ในแนวสูงแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเราเทียบกับจอ สี่ เค ปกติเนี่ยแบบนั้นเนี่ยจะมีอัตราส่วนอยู่ที่ สิบหกต่อเก้า หรือว่า wide screen แบบปกตินะครับฉะนั้นเนี่ยเรามาดูข้อดีนะฮะของอัตราส่วนแบบ สามต่อสอง กันบ้างคือถ้าเราใช้โปรแกรมนะครับพวกตัดต่อวิดีโอต่างๆเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มพื้นที่หน้าจอนะครับในการจัดวาง layout เนี่ยให้มีพื้นที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับแล้วก็รองรับมาตรฐาน เอช ดี อาร์ เท็น ด้วยทีนี้ผมลองใช้เครื่องมือทดสอบวัดค่าภาพดูนะครับซึ่งผลลัพธ์ออกมาเนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงกับที่ทาง Huawei เนี่ยเขาเคลมเอาไว้นะอย่างค่าระดับความสว่างสูงสุดเนี่ยหรือว่า peak brightness ก็ทำได้อยู่ประมาณ ห้าร้อย nit ครับส่วนขอบเขตของสีนะฮะก็วัดออกมาเนี่ยกว้างถึง เก้าสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของมาตรฐานอุตสาหกรรมภาพยนตร์อย่าง ดี ซี ไอ พี สาม ทีนี้มาดูนะฮะการวัดค่าความผิดเพี้ยนของสีกันบ้างหรือว่า Delta E นะครับซึ่งค่านี้เนี่ยยิ่งน้อยแปลว่ายิ่งดีสียิ่งแม่นยำนะครับอย่างโหมดสี เอส อาร์ จี บี ซึ่งเป็นโหมดสีมาตรฐานของจอ Monitor Computer เนี่ยก็ทำได้ต่ำอยู่ที่ สองจุดสาม ครับแล้วก็โหมดอย่าง เอช ดี อาร์ นะฮะก็ทำได้ต่ำเพียง สองจุดหนึ่ง เท่านั้นนั่นแปลว่าเนี่ยเมื่อเราแกะกล่องมาแสงสีเนี่ยมีความแม่นยำตั้งแต่ต้นเลยเราก็สามารถใช้เป็นจออ้างอิงนะครับในงาน production ต่างๆได้นะเนี่ยอย่างตัดต่อวิดีโอ งาน grading สีรวมถึงงานกราฟิกครับ ทีนี้ผมลองให้ทีมงานนะของ LCDTVTHAILAND ใช้งานตัดวิดีโอจริงๆกันดูบ้างนะครับก็เป็นรีวิวแบบ สี่ เค เลยนี่แหละมีทั้งสองสายเลยนะทั้งใช้โปรแกรมอย่าง Adobe Premiere Pro แล้วก็ Final Cut ครับ เอาจุดที่ทีมงานเขาชอบก่อนนะ จุดแรกเลยคือแสงสีเนี่ยถือว่ามีความเที่ยงตรงตั้งแต่ต้นเลย แทบจะไม่ต้อง calibrate เลยก็ได้ จุดที่สองเนี่ยคือมุมมองการรับชมเนี่ยเขาใช้เป็นจอ ไอ พี เอส นะครับ ซึ่งถือว่าให้มุมมองการรับชมค่อนข้างกว้าง อย่างเวลาตัวผมเองเนี่ยมานั่งนะครับ แล้วก็มานั่งตรวจชิ้นงานวิดีโอนะอ่ะผมมองเฉียงเฉียงทะแยงเข้าไปปุ๊บ สีก็ยังมีความสดอิ่มอยู่ และสุดท้ายนะครับ เนื่องจากมันเป็นจออัตราส่วนแบบ สามต่อสอง นะครับ ก็จะมีพื้นที่ในการจัดวาง layout เนี่ยได้มีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะด้านล่างนะครับ ถ้าเราเทียบกับพวกจอ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด นิ้วแบบธรรมดาทั่วไป เมื่อกี้เป็นงาน production นะครับ ซึ่งเราถือว่าเป็น Input นะ ทีนี้เรามาดู Output ที่เป็นหนังจริงๆกันบ้างนะครับ เนี่ยผมลองกับเรื่อง Stranger Things นะ ซึ่งเป็นหนังแบบ สี่ เค เอช ดี อาร์ ใน Netflix เลยนะครับ ในฉากที่สตีฟนี่พระเอกของเรากำลังขายไอติมแล้วก็แอลสาวอยู่เห็นไหมโหมดที่ผมใช้เนี่ยคือโหมดสีที่เรียกว่า Native นะครับ ซึ่งให้ขอบเขตสีกว้างที่สุด แล้วก็ถูกต้องที่สุดด้วยนะครับ โทนแสงสีของเขาเนี่ยเป็นออกแนวแบบ cinematic นะครับ อบอุ่น ตัว Huawei นะครับ MateView เนี่ยมันก็สามารถถ่ายทอดออกมานะฮะ ได้ถือว่าแม่นยำมาก เนี่ยสังเกตดูภาพถือว่าสวยเลย ถือว่ามีความนะได้กลิ่นอายน้องๆของทีวีระดับท็อปครับ สำหรับการเล่นเกมนะครับ ก็ถือว่าทำได้พอกล้อมแกล้มนะ เพราะว่าตัวจอเนี่ยมันเป็นสายทำงานจ๋าอ่าก็มี refresh rate นะอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์แต่สีสันต่างๆเนี่ยก็ถือว่ามีความเข้มข้นดีนะครับ แล้วก็เจ้า MateView ตัวนี้นะครับ ก็ยังได้รับการ certify จากสถาบัน ที ยู วี Rheinland นะครับ ว่าเป็นจอถนอมสายตานะครับ เพราะเขามีการลดนะพวกแสงฟ้าที่มักจะทำร้ายสายตาลง หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า low blue light ครับ รวมถึงเป็นจอที่ปราศจากการกระพริบด้วยหรือว่า flicker free ทำให้เราสามารถใช้งานนานๆได้โดยไม่ล้าสายตาครับ และเจ้า MateView ตัวนี้นะครับ ก็ยังรองรับในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยแบบไร้สายได้อีกด้วยนะ อย่างท่านไหนใช้มือถือ Huawei อยู่นะครับ ก็สามารถเอามาแตะเนี่ยตรงโลโก้ตรงนี้นะครับ เพื่อทำการเชื่อมต่อระหว่างมือถือกับตัวจอได้นี่ แล้วก็สามารถส่งภาพแบบไร้สายขึ้นไปแสดงบนจอได้เลย และเรายังสามารถแปลงนี่มือถือของเราเนี่ยผ่าน Desktop Mode ครับ เรากดเข้าไปปุ๊บแบบนี้ โอ้ เห็นไหมมันโชว์มาเป็นหน้าตาคล้ายๆกับ พี ซี เลย และยิ่งถ้าท่านไหนเนี่ยใช้พวกแท็บเล็ตหรือว่าพวกโน้ตบุ๊กของ Huawei นะ มันก็สามารถส่งภาพไร้สายแบบ wireless projection เนี่ยขึ้นไปแสดงบนจอได้เช่นกันนะครับ ส่วนถ้าเป็นแบรนด์อื่นเนี่ยฟีเจอร์นี้เนี่ยจะถูกเรียกว่า Screen Mirroring นะครับ ก็สามารถโคลนภาพจากมือถือเนี่ยไปแสดงบนจอ MateView แบบไร้สายได้เช่นกันครับ ทีนี้เรามาดูข้อจำกัดกันบ้างนะครับ อย่างแรกเนี่ยตัวจอมันเป็นอัตราส่วนแบบ สามต่อสอง นะครับ ถ้าเราดูพวกวิดีโอ YouTube แบบปกติที่มีอัตราส่วนแบบ wide screen สิบหกต่อเก้า แน่นอนมันจะต้องมี black bar บนล่างเป็นแถบดำๆเกิดขึ้นนะครับ อาจจะต้องใช้ความคุ้นชินสักพักนะ และอีกจุดหนึ่งนะครับ คือตัวหน้าจอเนี่ยมันไม่สามารถปรับหันซ้ายและหันขวาได้ ถ้าเราอยากจะปรับจริงๆเนี่ยก็ให้เลื่อนทั้งฐานเลยแบบนี้ สรุปนะครับ Huawei MateView ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นจอ Monitor คุณภาพสูง ใช้อ้างอิงในการสร้างสรรค์วิดีโอคอนเทนต์ต่างๆ ได้อย่างดีครับ และมันก็มาพร้อมกับดีไซน์อันหล่อเหลา พร้อมการเชื่อมต่อที่หลากหลาย ก็ถือว่าครบถ้วนเลยนะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านไหนสนใจนะครับ ผมทิ้งลิงก์ลายแทงเอาไว้ด้านล่างแล้วนะครับ ก็ไปตามกดดูกันได้ และทั้งหมดนี้คือรีวิว Huawei MateView ไซส์ ยี่สิบแปด นิ้วตัวนี้ครับ ถ้าท่านไหนชอบคลิปเนี่ยผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง LCDTVTHAILAND ของเราด้วยครับ สวัสดีครับ